ซีแฟนช่องเนาะคุณแม่เนาะม่นหันหน้ามาบอก FC จักหน่อยเด้อบัดนี้ ค่ะเฮาก็สิเข้าพรรษาแล้วก็ขอพรกับแม่ชีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ร่วมถวายเทียนจำนำพรรษา9วัดมานำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
สาธุขอให้หุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมคือเทียนนี่เด้อคุณโยมมือทั้งหลายเอ้ยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเกิดมาในชาตินี้ขอให้คุณโยมทั้งเบิดทั้งหลายทั้ง ส่อง พร พารวยอย่าเจ็บอย่าจนอย่าจนกว่าไผขอให้เจริญเจริญเจริญในศีลในธรรมเจริญทั้งภายนอกทั้งภายในสาธ
สุาธุ วันนี้อัน รับพรแล้วก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ร่วมบุญมากก็ดีเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นทางด้านเสริมดวงหนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะแม่เพิ่นก็ได้ไหทองมา ไว้ถ้าสวดเปิด โชคเปิดทรัพย์หนุนดวงเนาะค่ะไปอยู่กับพระบัวไลดลนะคะพี่น้องก็สิโซซอโซ
จ้า
เนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ได้มาสวดมนต์ มื้อเข้าพรรษากับแม่เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ชีไสยะ แม่ได้ลองบ่วันพระเป็นจังไดแม่วันพระมีตัวดีตัวเด็ดฝากตอน FC บ่
สาธุลูก
ตาทิพย์ได้ใส่บ่แม่
สาธุนี่บ่ทันอันนี้อยู่
อ๋อตาทิพย์เพิ่นได้ใส่เนาะเอาสุภเลิศตูดเข้าไปนะผู้น้อย ค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาเทียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ตัวใดอะแม่
แม่ว่า22
อ๋อ 22
22เอ้าแต่เก่าเนี่ยถ้าเลขเดียวคู่จังซี่ของแม่เฮาบ่พลาดเด้ เนาะค่ะเด่น2เนาะค่ะผู้ใดอยากเอาเก้าใส่ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จังไดก็มีเก้าเขาเจ้าว่างวดนี้เนาะค่ะก็สิเป็น922ไปซั่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
สุภาพรวยเห็น
เห็น
27
เอา
27บ่
ไปอวยหัวมันเป็นจังซั่นมันก็เป็นจังซั่นตัว
เออ <laughs> สมมุติเลยเห็นเป็น 27พี่น้อง
นี่ นี่ข้างหัวมันเป็นจังซี่นี่ข้างหัวนี่ข้างหัวดู
เออ โอ้
เจ้า 22หรือเจ้า27เนาะพี่
แม่
ก็แล้ว
น้องเนาะ
แม่
แต่
ชีว่า22สุภาพรวยเห็น27ค่ะ
เออก็ตัด
โอ
บุญไผบุญ้มัน
ค่ะแต่ว่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเทียนจำนำพรรษานี่ค่ะเอาลวดลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเฮาซื้อแบบแพงเนาะค่ะจังคือจัง เอาแบบแพงคู่ละ 3,500 นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าใหม่เร็วค่ะพี่น้องค่ะใหม่เร็ว
หมดไว้
อันนี้ 2,500 เนาะค่ะ 2,500 สวดมนต์นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะยังบ่แป้วแม้แต่หัวเลยได้แม่เห็นบ่
จ้ะแม่น
มันสิหนักแน่นกว่ากันเนาะ
แม่นนักแม่นก็กัน
สำหรับเทียนจำนำพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเทียนถ้าไต้แบบนั้นรับรองว่าได้หลายมื้อแต่ปรากฏว่าอันลายมังกร
เทียนนะ เทียนอันธรรมดาคือกัน
ลายพญานาคเนาะลายพญานาคเนี่ยพี่น้องคะ
จ้ะ หมดไว้
ขึ้นเดียวเบิด
เบิดนี่
แห่งเส้น ขึ้นเดียวสวยงามแต่ว่าบ่มีความ คือว่าไหม้เร็วนะคะพี่น้องคะไหม้เร็วมากๆเลยก็ท
แต่ว่าก็ เพิ่น
ี่จริงนึกว่ามันสิบ่เบิดเร็วเนาะที่จริงว่าสิบ่หมดเร็วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแต่ว่าก็จังใดก็ขออนุโมทนาบุญเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขออนุโมทนาบุญกับ
อนุโมทนาบุญมาก็ดีเบิด
FC แฟนช่องเนาะแม่เนาะ ค่ะก็ดีใจนะคะผู้ใด
จ้า
อนุโมทนาเทียนไก่หุ่งให้เฮืองให้เหลืองให้เหลื่อม
จ้าหุ่งเฮืองคือเทียนนี่ล่ะ
แต่สำหรับ ถ้าความคงทนเนาะแม่เนาะเอาแบบธรรมดา
จ้า
แบบธรรมดานี่ก็สิโห
ราคาก็บ่แพง
ราคาก็บ่แพงอันนี้สองคู่ละ
ราคา
2,500 เนาะ
ลดต้นทุนลงอีก
คู่ละ 2,500 กับคู่ละ 3,500 ค่ะพี่น้องค่ะ 3,500 ไต่ได้คืนเดียว
จ้า
<laughs> เกลี้ยงแม่มแซมเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ถือว่าความสวยความงามของเพิ่นเนาะ
จ้า
แต่ว่าความคงทนนี่สิบ่ปานใดเนาะแม่เนาะไหม้เร็วเนาะ
จ้า
แต่ว่าเพิ่นไหม้แบบลุกอลังการเลยค่ะพี่น้องค่ะแบบเพิ่นเหมือนกับว่าอัดความอัดเนาะเพิ่นแกะสลักเนาะ
จ้าคุณเจสลัก
แกะสลักก็เลยสิบ่คงทนปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่สำหรับคู่ละ 2,500 นั่นเนาะค่ะทางนั้นนี่ 2,500 นี่ก็สิคือ คุณแม่นงนุชเนาะค่ะรวมมาเนาะค่ะส่งมาให้นี่ก็สิคือ
จ้า
ทนค่ะพี่น้องรู้สึกว่าสวดมนต์ผ่านไปอันใส่เทียนท่านในลงพ่อนิ้วอยู่พี่น้องค่ะแสดงว่าสิทนทานแล้วก็สิได้โดนกว่ากันเนาะแม่เนาะ
จ้าน้ำหนักมันก็หนักกว่ากันจ้ะลูก
โอ้โหแม่นอยู่แม่นหนัก
เฮายุกเบิ่งมันก็หนักกว่ากัน
หนักแห้งกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับน้ำตาเทียนนี่เฮ็ดมื้อคืนวันพระเมื่อวานนี่
จ้าเฮ็ดทุกคืนนี่ลูก
คืนเมื่อวานนี่เนาะน้ำตาเทียนเบิ่งจังนึงก็เป็น22เบิ่งจังนึงก็เป็น27ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่ให้งมงายเนาะแม่เนาะ
จ้า
มักก็ค่อยจัดคัดก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าทางด้านโชคลาภนี่มันแล้วแต่บุญไผบุญมันเนาะ
แม่นจ้ะ
บอกง่ายๆก็หมานไผหมานมันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าสำหรับเลขลาวพัฒนามื้ออื่นนี่อย่าลืมแท้ๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ119เนาะค่ะเลขลาวพัฒนาเดี๋ยวเสียแม่เฮาขอให้อีกเทื่อนึงเนาะแม่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็สิเข้าพรรษาแล้วก็สิเข่งในจักหน่อยเนาะ
จ้า จ้า จ้า
เพราะว่าช่วงเข้าพรรษานี่ก็สิได้ประจำอยู่ลานถ้ำสำหรับ FC แฟนช่องผู้ใดอยากเดินทางมาสวดมนต์กับแม่เฮาวันพระวันหยังก็เดินทางมาได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ยินดีต้อนรับ FC แฟนช่องสุขุสุคนนะคะพี่น้องห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายค่ะตอนนี้มี5-6ห้องพุ่นพี่น้องค่ะหนูทางเข้า
จ้า
เนื่องจาก FC แฟนช่องก็ได้ซอยเหลือมาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยมากก็จนเป็นลานถ้ำแม่ชีไสยะคู่มือนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบนสวดมนต์กับปูกระเบื้องหินอ่อนพวกนี้นี่ค่ะพี่น้องค่ะหลังน้อยแต่น้อยมากด้วยคุณภาพเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้นั่งเย็นสบายเด้พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ สิรบกวนเวลาแม่เฮาจักหน่อยเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้สวดมนต์ต่อได้อันนี้เอาย่อมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะบอกให้คุณแม่ว่าพา FC สวดย่อๆก่อนเนาะค่ะปกติเพิ่นก็สิยาวไป
จ้า
3-4 ชั่วโมงพุ่นล่ะสวดสิได้พักพี่น้องค่ะ
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้ก็ร่วมรัดตัดตอนในจักหน่อยเนาะค่ะเนื่องจากย่าน FC สวดโดนเนาะแม่เนาะ
ย่าน FC ย่าน FC ที่จาก
ย่าน FC นี้จากกับพ้องนั่นค่ะพี่น้องค่ะ แต่แม่เฮาเฮ็ดน้ำตาเทียนคืนวันพระเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ได้มา22เนาะค่ะพี่น้องเนาะ22กับสุภรวยเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเป็น27เนาะค่ะหรือว่า
จ้า
FC แฟนช่องเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า
ค่ะลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ แต่คืนวันพระนี่ได้ยินเสียงหยังบ่แม่ที่
อืม
บ่เป็นจังไดแน่แม่
นี่เพิ่นมารับส่วนบุญ
เรามารับส่วนบุญ
จ้า เสียงเล็กเสียงเสียงข้างยังบ้านข้าวนี่แหละทั้งๆที่ว่ามีต้นไม้ต้นไหนหยังบ่มีอันแนวใดสิอัน
อ๋อ
หูใส่วันซะ
โอ้ค่ะ
เพิ่นเพิ่นข้างๆหั่นได้ยินเสียงอยู่
อืม
ขึ้นมันพระ
โอ้บ่อยากได้เฮียนใหม่แล้วบ่
อยากได้ก็อดเอาตัว
คือบ่ส่งซิกแน่แม่
ต้องบ่อัน บอกจักเทื่อบอก
บอกก็สุยหน้าสุยหลังหลุดแต้มหนึ่งเนาะ
ก็สุยหลายสุยหลัง บ่ให้ตรงๆจักเทื่อเนาะให้ตรงๆมันก็ได้ตัวเฮือนห้น่อย
ให 83ออก93เนาะแม่เนาะ
จ้า
สองเทื่อเนาะ
32 ออก30ออก 31หมด
เอ อให้32ออก31 เนาะสิได้อยู่ตัวเฮียนใหม่
จ้า
<laughs> เนาะเอาก็ ฝากถึงปู่ย่าอยู่ข้างๆเด้อ
เสียงเพิ่นเคาะอันสังกะสีได้ล่ะคือ
โอ้ เสียงเพิ่นเคาะอันเฮียนเพิ่นเนาะ
เสียงเพิ่นสองเฮือนเพิ่นตัวเฮือนเพิ่นพัง
ซ่อมเฮือนตัวเฮือนพังฝนตกห่ำ
จ้าฝนตกค่ำ
ลมมาปีหน้านี่มุนเด้อแม่อันปู่ย่าเด้ออันลมมานี่มันสิ พัดหนีเด้
เพิ่นสอนเฮือนเพิ่นตัว
มาเอาใหม่เด้อแม่เด้อปู่ย่าเอ้ยมาบอกใหม่มาบอกแม่ซี่ใหม่เด้อ ผู้หูแก้วตาทิพย์ก็สิได้คุยกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าอยากได้เฮือนเลื่อนไทย ก็ให้มาบอกเด้อเอา3โตเข่งๆเท่านั้นล่ะได้เลยหลังใหม่ๆนี่ FC แฟนช่อง พร พารวยมีแต่ผู้ใจดีๆค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
มีแต่นางฟ้าเทวดาเด้อค่ะบ่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนาะฝากไปถึงทุกๆท่านเนาะค่ะ FC แฟนช่องสุขุสุคน สำหรับชื่อเสียงเรียงนามเนาะค่ะให้แม่ชีหนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ก็สิอยู่ในไหทองนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่เฮาก็สิสวดบำเพ็ญให้คู่มื้อเนาะค่ะเช้าเย็นนะคะพี่น้องเด้อบ่ดีก็มันฮู้ไปตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะสำหรับ ผู้ที่ทรงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า
ก็สิดีวันดีขึ้นอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่สิดีแต่ไป
บ ริษัทก็ดีไว้ละ
เนาะก็สิบ่ดีไปแต่งวดนี้พี่บ่เนาะ 22 27นี่แต่เก่าเลขคู่แม่นี่มันมักบ่พลาดเด้
จ้า จ้า
เนาะค่ะเดียวมาคู่นี่แสดงว่าบ่รอดล่ะค่ะพี่น้องค่ะจังได๋ก็สิได้โชคได้หมานไปนำกันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ได้ให้งมงายเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้ามักก็ฟาดโลดพี่น้องค่ะเหมาให้เกลี้ยงมาทำไมเนาะนะแม่เนาะสำหรับคืนวันพระเมื่อคืนนี้แม่เฮาเฮ็ดฝากเฮ็ดต้อนเนาะค่ะ
จ้า
FC แฟนช่องนี่ก็ได้22หรือว่า27เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ฝากไว้ตัวนึงคือเก่า จังได๋ก็บ่หลุดเขาเจ้าว่างวดนี้ ค่ะ9ติดไว้นำเด้อค่ะหลักร้อยก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะหลักร้อยไว้เนาะค่ะเลขเก่าเนาะ ค่ะหรือว่าสิมาหลักสุดท้ายก็บ่จักล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะค่ะพี่น้องเว้าอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้มันบ่พอ10นาทีซั่นเด้พี่น้อง <laughs> FC แฟนช่องค่ะอ้าวจังได๋ก็ไลฟ์สดทั้งไลฟ์สดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ขออนุโมทนาบุญนำสู่คู่สู่คนเนาะค่ะบ่ว่าสิ ทยอยร่วมมาเป็นอาหารจระเข้แล้วเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ผู้ละ100 200เนาะค่ะ แอดก็สิลงไปหาปู่ใหญ่ไวๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิได้ไปบำเพ็ญอาหารจระเข้ใหญ่มากกว่า500โตเฮ็ดบุญพลิกชีวิตไปนำกันเนาะค่ะเฮ็ดฮอดเก้าเทื่อหรือว่า ช่วงออกพรรษาเข้าพรรษานี่เนาะแม่เนาะสิเป็นสิริมงคลอันใหญ่หลวงค่ะพี่น้องค่ะ ให้ว่า โอ้รอดตายมาแล้วหลายรายเนาะ <laughs> ปลดหนี้ปลดสินมาแล้วหลายรายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะรายต่อไปขอให้เป็นเฮาหรือว่าเป็น FC แฟนช่องเนาะตอนนี้ขี่รถมีงวดก็สิเป็นหนี้หันพี่น้องค่ะ แต่ถ้าปลดหนี้งวดรถได้บาทใดก็เป็นไทยคือกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะเอาฝากไว้ค่ะ แม่จ๋าขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะขอให้ FC แฟนช่องสุขุสุคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะแม่เนาะสาธุเด้อจ้าแม่
สาธุ